ดุสิตธานีเครือโรงแรมยักษ์ใหญ่แบรนด์แรกของไทย วันนี้เราพามารู้จักผู้ก่อตั้ง เธอคือผู้หญิงคนเดียวในประเทศที่สร้างโรงแรมยักษ์ใหญ่ใจกลางเมือง
ที่
โดยจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งธุรกิจโรงแรมคุณหญิงชนัทปิยะอุย
คุณ
ได้มีโอกาสไปพักโรงแรมหลายแห่งในประเทศสหรัฐอเมริกานี่คือที่มาของแรงบันดาลใจ
และ
ในการกลับมาของคุณหญิงชนัทเพื่อก่อตั้งธุรกิจโรงแรมในประเทศไทยโดยเปิดตัวโรงแรมแห่งแรกในปี
ใน เพื่อ โดย ใน
2492 และเป็นโรงแรมเดียวที่เรียบหรูดูดีทันสมัยพร้อมทั้งให้ความบริการครบวงจรในยุคนั้นโดยใช้ชื่อโรงแรมแห่งแรกว่า
และ ดู พร้อม โดย
Princess เนื่องด้วยปัจจัยหลาย
เนื่อง
ๆ อย่างทำให้โรงแรมแห่งนี้ยังไม่สมบูรณ์อย่างที่ตั้งใจไว้ในปี
ทำ ใน
2513 ทำให้คุณหญิงได้เปิดตัวโรงแรมแห่งใหม่ชื่อว่าดุสิตธานีซึ่งเป็นความตั้งใจของคุณหญิงชนันที่สร้างโรงแรมมาตรฐานระดับสากลแต่ยังคงเสน่ห์ความเป็นไทยไว้
ทำ ชื่อ ซึ่ง ที่
ต่อมาในปี 2518 คุณหญิงชนันตัดสินใจนำดุสิตธานีจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุนในการขยายธุรกิจ
คุณ เพื่อ
โดยปัจจุบันดุสิตธานีมีมูลค่าบริษัทมากถึง
มี ถึง
5664 ล้านบาท และมีโรงแรมมากกว่า 300 แห่งใน 16 ประเทศทั่วโลก เพื่อนๆคนไหนเคยเข้าพักโรงแรมในเครือดุสิตธานีคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ